อันนั้นเจ้านายว่า ต้องช่วยดูแล ช่อข้อ อะไร สะดือช้าง อันนี้ก็ต้องทางแผลสะดือลูกช้างครับ สะดือลูกช้างนี่เหมือนบัวนะครับ ต้อง รักษาวันละ เช้าเย็นครับ
ลงมือเลย
ขั้นแรกต้องใส่น้ำเกลือนะครับ
ล้าง
ล้างใส่น้ำเกลือนะครับ ต้องเอาใส่ในรู
อันนี้ยาอะไร
อันนี้โพวิโดครับฆ่าเชื้อครับ
ช้าช้าช้า
แล้วก็ต้องใส่ต่อน้ำเกลือครับ อันนี้ยาขี้ผึ้งครับอันนี้ยาฆ่าหนอนครับ ป้องกันแมลงวันครับ
ป้องกันไข่แมงวันมาไข่
ครับ